สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมงานยิงปลาราคาถูกนะครับ 1,600 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางมีค่าจัดส่งเพิ่ม 200 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ อันนี้เตรียมส่งงานลูกค้านะครับ 21 มีนา 2564 นะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับ ก็พอมีปลาให้ยิงนะครับ ใครที่ มองหาปืนยิงปลาอยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามที่ ช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้ตอนแรกนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ของแถมที่มีให้ไปก็จะมีลูกดอก1ลูกนะครับกระบอก N 1ชุดยาง1ชุดนะครับ เอาไปพร้อมยิงได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับส่วนใครที่ต้องการจะสั่งเพิ่มนะครับ ลูกดอกยางก็สั่งเพิ่มมาได้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ สั่งเพิ่มมาได้นะครับ 1,600 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้เป็นราคาโอนก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่ม200 บาทนะครับ งานไม้สนนะครับ งานไม้สนนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดหน้ามันก็จะเป็นแกนสแตนเลสนะครับ เป็นไกเซฟนะครับ ไกเซฟนกนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง LINE หรือว่าทาง Facebook นะครับ แนะนำนะครับ จะมีรูปภาพปืนพร้อมราคาหลายแบบหลายรุ่นนะครับ ราคาตั้งแต่ 1,600 บาทจนถึง 6,000 นะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ ใครที่สนใจปืนยิงปลาแบบไหนนะครับ อยากได้รุ่นอื่นไม่ใช่รุ่นนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ หลายราคานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ